แม่นนี่
อ่า
ควายงาม
ครับ
งัวงามเบิ่งบ่ยากว่าซั่นพ่อผมว่า
ครับ ครับ
เบิ่งหยังว่าซั่น
ครับ
เบิ่งสี่เสา
โอ้มีหยังเนี่ยเอาเสาแรกเอา
ยืนสี่เสา
ยืนซี่เสา
เล่าเขาน้อย
เล่าเขาน้อย ยืนซี่เสาเรา
สุดเท่านั้นควายงามมา
ยืนซี่เสาเล่าเขาน้อยเอ้าพ่ออธิบายพี่น้องบนฟังบ่ได้บ่นี่
เบิ่งควายที่เขาบอก ครับคำว่าสี่เสาเนี่ย
พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะคือเก่าล่ะครับ เลาะทายควายคอกบ้านๆนะพี่น้อง เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากสิสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้ว ก็ถือว่าซอยการอนุรักษ์การเลี้ยงควายครับ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นพี่น้องได้เห็น คลิปนี้มื้อนี้ครับสิพาพี่น้องเข้าไปสอบถามท่านพ่อผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่อำนาจพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงควายแนวใด ควายเพิ่นคืออ้วนแท้นะครับ แล้วก็ไปสอบถามควายงามเป็นแนวใดในความคิดเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เป็นลูกในห้อยหลานในห้อยเก่านะครับ บรรยากาศที่เป็นแนวใดเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไปสอบถามกันนะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว ท่านเพิ่นเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านเก่าครับ คุณพ่ออำนาจนามสกุลว่างใดฮึ
ดำบันครับ
ดำบั่นพี่น้อง สมัยก่อนนี่10 ปีที่แล้วเห็นเราเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวหรือเลี้ยงหมูก่อน
ครับ เลี้ยงหมูก่อนครับ
ตอนแรกเลี้ยงหมูพี่น้อง
ครับ
หลังจากนั้นมาเราก็มาเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
ล่าสุดนี่มาลงตัวที่
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายพี่น้อง
บ่ทันได้พอปีเลี้ยงควายมาบ่ทันพอปีครับ
หัวแต่เริ่มเนาะ
ครับเริ่มซื้อควายตัวแรกคือเดือนสิงหา
เดือนสิงหาปี
63
ที่แล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับ นี่ก็สิสิงหานี่ก็สิขวบปีพอดี
ครับ
เรามีควายอยู่สองแม่เนาะ
ครับสองแม่กับลูกตัวหนึ่ง
เป็นโคมตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
มื้อนี้เราสิมาบอกสูตรไอยาหยังกะ
ยาควายอ้วนครับ
ยาควายอ้วนยาแก้ขี้กระตือเกี่ยวกันบ่
เกี่ยวครับแม่นเบิด
อ๋อเฮ็ดให้ควายอ้วนเนาะ
ครับซึ่งเป็น
ควายก็ได้งัวก็ได้อันบ่ครับ
ควายก็ได้งัวก็ได้คนก็ได้
คนก็ได้อีกคือกัน
ครับคือ
บ้านนี้บ้านเฮานี่บ้านหยังเอ้า
บ้านแก้วสมบูรณ์ครับ
บ้านแก้วสมบูรณ์ตำบล
ตำบลพรเจริญหมู่8ตำบลพรเจริญ
ครับ
อำเภอพรเจริญ
จังหวัดบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬครับ
ครับผมมาเบิ่งควายตัวแรกแล้วก่อนจะไปถามสูตรยาแต่ว่าควายเราอ้วนขึ้นเราว่าอีหลีเรามียาดีพี่น้องเดี๋ยวจะถามเราให้ เอาตัวนี้เอา ได้ไปยังไงมาจังไดนี่บอกพี่น้องกันนี่
ครับต้นนี้ซื้อจากตลาด
ตลาดทางไหนฮึ
บ้านปรารถนานี่
โอ้ตลาดนัดโคกระบืออำเภอพรเจริญเนาะ
ครับตลาดนัดโคกระบือ
ตอนนี้ก็เจ้าก็ปิดอยู่เนาะตาเนาะ
ครับเดี๋ยวนี้ตลาดปิด
เฮาซื้อมานี่ปีที่แล้วเลยบ่
เพิ่งซื้อวันที่11มีนาครับซื้อ
11 มีนาปีน้ำเฮานี่แม่นบ่ครับ
ครับปีน้ำเฮานี่
สูงเท่าใดพี่น้องวัดจะเข้ากัน หัวแห่ๆ140พุ่นได้นี่แหม
ครับอยู่ประมาณ 139บวก
เนาะ ประมาณนี้นะครับนี่
ครับ
อ้วนอีหลีพี่น้องนี่ แต่ลูกเพิ่นตัวใดล่ะบัดนี้ลูกเพิ่นพุ่นบ่
ตัวพุ่นครับ ตัวย่างอยู่พุ่น
ลูกเพิ่นนี่ติดมานำนี่เนาะแม่นบ่
ครับติดมานำ
เฮาซื้อเป็นโคมมา
ซื้อเป็นโคมมา
ครับบ้านเพิ่นก็ค่อยมามีท้องนำเฮา
ท้องมาแต่เขาครับ
บ่ท้องอยู่ในท้องตอนนี้เด้
ครับ
โอ้อยู่นำเขาก็มาแล้ว
มาผมว่าผมจะเอามาผสมเอง
แต่ว่าเพิ่นนั่นมีท้องมาแล้ว
มาแล้วเอาหมอมาตรวจแล้วว่าท้องมาแล้วว่าท่าน้
โอ
ครับผมว่าผมสิ
ซื้อควายที่คุ้มค่าก็คือซื้อโคมแม่ลูก
ครับ
แล้วก็เมียมันก็มีท้องมาอีก
ครับ
เนี่ยพี่น้องในทุนเร็วคือแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ผม ว่าผมสิเอามาผสมพอดังๆนะ
ครับครับครับ
ก็เลยบ่ได้ผสมและซาพอดังไปอีกปีหนึ่ง
ครับก็ต้องรอไปก่อนให้เพิ่นออกลูกก่อนเนาะ
ครับ
ครับมันในลูกเพิ่นตัวนั้นฮู้อยู่ว่าพ่อทางไหนนั่นเฮาซื้อมา
บ่ครับ
แต่ว่าก็งามดีเด้อน่ะเนาะ
ครับมันเป็นพ่อบ้านๆนี่แหละ
ครับ เพิ่นนี่แสดงว่าเพิ่นนี่ส่งลูกดี
ครับ
เนาะ
ครับ
วันใกล้กำหนดคลอดแล้วบ่นมคือตึงๆเลยนี่
บ่มันลูกยังกินนมอยู่ครับ
โอ้
ก็
ลูกเพิ่นนั่นบ่
ครับลูกยังกินนมอยู่ลูกประมาณ ยังแก่ก็สิประมาณ7 เดือน
ลูกเพิ่นน่ะประมาณ 6 เดือน6
ครับ
เดือนได้เนาะ
ครับ
อ๋อเพิ่นนี่ก็สิมีลูกอยู่ประมาณ4 เดือนซั่นในท้องนี่
4 เดือน 5 เดือนนี่แหละ
4-5 เดือนนี่เนาะโอ้โหต้องรออีกซั่นว่าซั่นเนาะ
ครับ ครับครับต้องรออีก
คิดเพิ่นชื่อว่าจังไดชื่อนี่
ชื่อว่าแม่คูณ
แม่คูณพี่น้องชื่อเพิ่นชื่อแม่คูณโอ้ชื่อ ควายเขาเจ้าคือตั้งชื่อแม่คูณหลายแต่แม่คำแม่คูณมาลาจูงกับพี่ในลูกแล้ว
<laughs> แม่คำ
ทำนายจูงกับพี่ลูก มาให้พี่น้องมันเบิ่งใกล้ๆพี่ อ้วนอีหลีเนาะนี่เนาะ
ครับ
โอ้แม่คูณ
เป็นสูตรยาที่ผมอยากบอกพี่บอกน้องนี่คือ
ครับ เอา
บ่ได้ลงทุน
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งสูตรเฮ็ดให้ควายเพิ่นอ้วนก่อนอ่ะ
ครับ
ของตาอำนาจใส่หยังเนี่ย
คือ ใส่ตัวเดียวครับ
ครับใส่อันใด
ใส่กับกล้วยนี่ใส่ตัวเดียว
ตัวใดครับ
กับงัวก็ได้ ใส่เครือบอระเพ็ด
เครือบอระเพ็ด
ครับเครือข้อห่อบ้านเฮานี่
โอ้บ้านเฮาเอิ้นเครือกว่าฮ้อเนาะ
ครับเครือข้อห่อ
บ้านนี้วิธีเฮ็ดเฮาเฮ็ดจังไดบ้านนี้
เอามาป้อนให้กินรส
มันกินอยู่บ่
กินครับของผมนี่เอามากองไว้บ่ได้กินเบิด
มันเข้ากินมันขมเด้
ขมครับ
แต่ว่าควายกินมันบ่ขมบ่
มันก็จักแล้วเอามาตำเบ็ดก็ได้ป้อนเอาไปเอามาเอาวางไว้มันกินเอง
ให้กินซุมื้อบ่ตา
บ่ครับ อาทิตย์ละเทื่อ
นี่
เทื่อละ3 ท่อน 4 ท่อนกับ
ครับครับลาจูงมาใหม่ก็รู้ว่ามันงามคักแต่ตัวนี้แหม
พอแล้ว
ปล่อยอยู่บ่ตัวอำนาจนี่
โอ้ยังอยากเบิ่งลูกมันอีก
ยังบ่ปล่อย
ครับ
กะว่าเพิ่นออกลูกแล้วจะเอาพ่อได้มาใส่
ก็
คิดไว้ในใจ
คุยกันไว้กับสททุน ว่ามันมีตัวเลือกอยู่3ตัว
ครับครับมีตัวใดเนี่ยคุณพ่อ
มีไอ้ อย่างเบิร์ด กับ
บิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดที่เป็นจ้ำมาปล่อยเขาเจ้าลูกเสร็จโอ้งามอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่
ครับ กับไอ้นั่นกับไอ้เก้าเจริญ
เก้าเจริญอ้าวสามอันนี้
แล้วก็ไอ้อย่างครับ เบิ้ม
เบิ้มพลาน
ครับ
ทนายมงคลทนายเยี่ยม
ครับ
สามตัวเลือกจักเจ้าตัวใดยังตัดสินใจว่าใดตอนนี้
ยังตัดสินใจบ่ทันได้
โอ
ต้องคุยกันซะก่อนว่า
้
คือผมเนี่ยอยาก
ครับ
คุยกับหมู่ว่าให้เจ้าซื้อเก้าเจริญมา ผมสิซื้อเบิ้ม แล้วมาบาดนี้
อ๋อความหมายคือของตานี่คือ แต่ละคนนี่ไปซื้อน้ำเชื่อพ่อนี่มา
ครับ
อาจจะชุดหนึ่งผู้นี้ก็ชุดหนึ่งผู้นี้ก็ชุดหนึ่งสามคน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาแบ่งกัน
มาแบ่งกัน
เจ้าเก้าเจริญข่อยไปข่อยเอาอันนี้มาใส่
ครับ
โอ้ความหมายประมาณนี้
ความหมายเป็นแนวนี้ครับ
ฝากน้ำเชื่อก็ไว้กับหมอปศุสัตว์
น้ำเชื่อก็ไว้ก็หมอปศุสัตว์
คนที่สิมาผสมให้เฮาอ่ะเนาะ
ครับ
โอ้เขาท่าเขาท่าบานนี้รักการเลือกซื้อกล้วยนี่เอาของตัวอำนาจเนี่ยท่านพ่อผู้ใหญ่นี่เจ้ามีหลักแนวไหนวิธีเลือกซื้อกล้วยเจ้านี่เจ้าสิเริ่มจังได
ครับหลักการซื้อควายเนาะของผมนี่ผม จะเบิ่งตามตำรา
เบิ่งกัน เอามีหยังเนี่ยเอา
ตามตำรา
ไปย่างไปจับใกล้ๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยตามตำราสมัยเก่ามีหยังเนี่ยที่เป็นตะเบิ่ง
ตำราสมัยเก่าที่พ่อแม่บอกไว้
ครับ
ก็คือ
อันดับแรก
โตปลาคอข้อปลาเข็ง
เดี๋ยวเด้อตัวปลาคอเข้าว่าตัวปลาคอคือจังไดตัวปลาคอนี่
โตปลาคอคือโตกลม
ตัวปลาคอคือมันสิกลมยาววะ
ครับ กลมยาวครับ
ตัวปลาคอข้อปลาเข็งเป็นจังไดบัดนี้
ครับนี่มันก็เลือกบ่ได้นี่ข้อบ่เป็นข้อปลาเข็งอยู่ควายแม่นี่
อันนี้เป็นข้อหยังครับนี่
อยากออกไปทาง
ข้องูสิงบ่
งูสิง
โอ้พอนี่อยากออกข้องูสิง
ครับ หลังก็บ่ได้ปานใด
หลังต้องเป็นจังไดเอ้าตัวปลาคอข้อปลาสิงเอาหลังเป็นจังได
หลัง ต้องแบนบ่ให้มีกระดูก เดี๋ยวแม่นั่นมันสิออกมาให้เบิ่งก่อน
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งอีกตัวที่สองพี่น้องตัวนี้บ่ได้เห็นบ่มีกระดูกสิมันจะบ่เข้าตำราโบราณ
ครับเบิ่งตัวที่ บ่ขอตำราโบราณปานใดแต่ว่าเป็นหยังคือเอาเพราะว่าตามทุน
โอ้ค่อยๆพัฒนาไป
ครับเอามาพัฒนาเอา
ครับเฮาซื้อควายพี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งทุนเฮาเนาะ
ครับ
เห็นเขาเจ้ามีเงินล้านเฮาก็
สูบประคอข้อปลาแข็งตาแต้มแก้มจ้ำ ใส่ถุงน่องขาว
นอกจากจะมี ทัศนีเนาะ
ครับ
มีตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่างถุงเท้าขาว
ครับ แล้วขวนนี่ก็สำคัญครับนี่
หางเพิ่นเป็นไงหางเพิ่น ฮะ
ขวนนี่ก็สำคัญ
ขวัญนี่ต้องยุดจุดใดค่อยสำคัญ
อยู่จุดนี้
โอ้
แล้วก็จุดหลังนี้
โอ้ครับ
ครับ
ถ้าอยู่น้ำขี้สวงอยู่น้ำหลังสิได้บ่อยู่น้ำ
อยู่น้ำสวงนี่แห้งดีครับ
โอ้ถึกสวงเนี่ยหมองเพิ่นกิน
ครับมองเพิ่นกินหญ้านี่
โอ้
แห้งดี
ครับ
ครับ
เอาเฮ็ด
หาเลือกได้งามกว่านี้บ่
ครับ
เลือกได้แต่ว่าต้นทุนครับ
โอ้ครับเฮาต้องลงทุนเฮานำ
ผมบ่มีทุน
หางเพิ่นเป็นจังไดบัดยาวสั้นนี่เกี่ยวกันบ่หางเนี่ยหางเพิ่นนี่
เกี่ยวครับ
หางตรงยาวตั้งสั้นส่ำใดหางนี่
หางนี่ให้ลากน้อง ให้พัวดี
คำว่าน้องนี่ก็คือพี่ข้างล่างพี่เห็นบ่
ครับยศยศยศละยศ
โอ้บักลาจับให้พ่อใหญ่นะลูกเร็ว ให้พ่อใหญ่เรามาจับทั้งหางให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
คือควายตัวนี้นี่
ครับ
พัวหางมันดี
ครับครับผมมันจะเบิ่งนี่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งทางนี้
ครับ
ครับโอ
พัวหางมันดี้
ว่าเป็นหางม้านั่นนี่เนาะ
ครับ คือ ควายมันสิส่งลูกดี ที่ เป็น ยังไง หางตะพดเจ็ก
โอ้ <coughs> แบบเพิ่งได้ยินเลยนี่
คือไม่ตะพดเจ็ก
โอ้
หางกงหางใหญ่
ครับ
เงา
ครับ
ควายสิส่งลูกดี
โอ
นี่ตามตำรา
้ ครับตามตำราสมัยเก่าเขาเนาะ
เพราะว่า ครับ ปู่ผม
ครับ
กลับเป็นนายห้อย
อืม
ลงมาพอผมกลับเป็นนายห้อย
ครับ ครับครับครับ
แล้วก็ได้มา สืบมาฮอดผม
ครับ
ไปอบรม อยู่กำแพงแสน3 เที่ยว
ครับ กำแพงแสนพุ่นนครปฐมพุ่นน่ะ
ครับ
บักลาเอาตัวนี้ไปเอาตัวเมียนั่นมาลูกเร็ว
แล้ว
ไปจูงไปเลยลูก
ด็อกเตอร์มาอบรม
ครับเพิ่นว่าจังได
เป็นคำเว้าของพ่อผมที่พ่อสอนไว้
โอ้ยืนคำบอกมาครับ
ครับ ครับ
เพิ่นว่าจังไดเอา
เพิ่นว่า ไอ้ ยังล่ะหลายข้อ
โอ้
<laughs> แต่ว่าเป็นของพ่อผม
<laughs> เอาที่จำได้เอามีอย่างเนี้ยเอาที่จำได้เอา
จำได้ที่จำได้แม่นๆนี่ควายงาม
อ่า ครับ
งัวงามเบิ่งบ่ยากว่าซั่นพ่อผมว่า
ครับ ครับ
เบิ่งหยังว่าซั่น
ครับ
เบิ่งสี่เสา
โอ้มีอย่างเนี้ยเอาเสาแรกเอา
ยืนสี่เสา
ยืนซี่เสา
เล่าเขาน้อย
เล่าเขาน้อยยืนซี่เสาเล่า
สุดเท่านั้นควายงามมา
ยืนซี่เสาเล่าเขาน้อยเอ้าพ่ออธิบายพี่น้องเพิ่นฟังบ่ได้บ่นี่
เบิ่งควายที่เขาบอก ครับคำว่าสี่เสาเนี่ยคือเขาจูงมันไปปุ๊บ
ครับ
บอกมันยืนปุ๊บ
ครับ
นะครับมันสิยืนขาเพียงกันเบิด
โอ้ขาหน้าขาหลังก็ตาม
ขาหน้าขาหลังกระยางมันสิยืนเป็นคู่กันเลย
โอ้บ่มีขาใดอยู่ข้างหน้าบ่มีขาใดอยู่ข้างหลัง
นี่ บ่ครับ
อันนั้นคือสิ
พอบอกมายืนปั๊บถ้าขาห่างกันนี่
ครับครับ
ถ้าขาห่างกันนี่ถ้าห่างหลายก็คือแสดงว่าควายตัวนั้นขาดหลาย
ขาดคำว่าขาดคือหยังขาด
ขาดความงาม
โอ้ครับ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 
ท่านเบิ่ง ในเก็บควายที่เขาประกวด
ครับ
มันสิยืนพอเขาบอกให้ยืนปุ๊บมันสิยืน
สง่า โอ้ขาจะเพียงกันเลย
ขาเพียงกันเลย
ระนาบเดียวกันเลย
ครับ นี่คือสี่เสา
เราอันอีกอันหนึงบัดหลังจากที่
เล่าเขาน้อยนี่คือสวงน้อยครับ
โอ้มันเป็นอะไรสูงไหนนะพ่อเบิ่งจะข้าเนี่ย
นี่ครับนี่สวงน้อย
สวงนี่ต้องข้างซ้ายข้างขวา
ข้างซ้ายข้างขวามันสิทอกันเลย
โอ้โอ้สวงเพิ่นน้อย
ครับสวงน้อย
ถ้าเพิ่นบ่ได้กินหญ้ากินหยังนี่มันก็สิบกได้น้อยมันก็จะบ่จ่อย
บอกหน่อยๆ ครับ
โอ้ครับครับ
นี่คือเอา คือควายสี่เสา
ฟ้าฮ้องล่ะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าแม่นี่บ่ได้ดอก
โอ้เอานี่ก็อ้วนคือกัน
สี่เสานั่น ครับ
ฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยมนะพี่น้องผมกับประตูนาดกับปากกาหน่อยอำลามาจากพี่น้องไปก่อนเอาแค่นี้ละพอโอเคครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ครับสวัสดีครับ
ฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย